เอาสูตรใดจ้า
จริงเหรอ
เอาสูตรเรื่องใดหนอเรื่องเรื่อง
เอาละมัวละมัวละ
แม่ สูตรเรื่องเรื่องว่าสัน
เอาไปฝากไผป๋า
อ๋อสูตร
ฝากเมียน้อย
มะละกอส้ม
ฝากเมียหน่อย
ฝากเมียน้อย
อันเปลี่ยนใส่ถุงให้เพิ่นอันอีกแน่ไอ้
ฝากเมียน้อยเมียหลวงไม่ต้องใส่เออ
เดี๋ยวเพิ่นสิมาปล่อยค่ะ
ไม่ได้หรอก
โอ้ย สุดยอด <laughs>
ไม่ได้ไม่ได้เออ
ขอบคุณค่ะได้บัตรหรือยังคะ
ถ้าหลานอีล่าบ่เอาบ่เอาก็กลับบ้านแค่นั้นแหละ
อาแม่ขออนุญาตใส่ในนี้เด้อจ้า
เอาไปฝากน้องอุ๋งอิงว่ะ
เอออุ้งอิงก็
เอาไปฝากน้องอุ๋งอิงนำ
อ๋อ3 คน
บูฮูจะถึงหน้าห้านหรือบ่คนหลาย
เอาบ่ได้มาน้ำกันแล้วนะฝาก
<laughs> คนหลายครับ
เออคนหลายเนาะ
เพิ่นมาโอ้น่ารักที่สุดเลย
เออคนหลายคนหลาย
อ่ะแม่มาเลยจ้ามาเลยจ้า
โอ้ ยเนาะ
ใกล้จะเบิดแล้วใกล้จะเบิดแล้ว
สุดละ 200แม่
FC ก็ฮักกีฬาหลายเนาะโอ้ย
คุ้มสุดคุ้มค่ะ มีมาไม่ได้บ่อยนะคะ เอาไปฝากหมอลำเด้อ
รออย่างเป็นระเบียบ
โอ้ย อันเน้นหัวลำหมอลำเนาะจริงจังเนาะเจ้าก็ได้เนาะ ให้ดีเจสักขวด เอาจะน้อยว่า
ได้ค่ะ1 ลังใช่ไหมคะ
เอา
นะคะ
มาแล้วมาแล้ว
เอาเดี๋ยวนะ ป๋าเขาบอกว่าเป็น
มาเด้อมาเด้อแบ่ง 20ลงท้ายด้วยเลข1 ค่ะมารับเลยค่ะ
อะไรนะ
น้องอุ้มใช่ไหม
เลข1อ่ะเลข1อะไรเก็บ 20
น้องน้อง น้องอะไร
คุณมุกคุณมุก
แม่เฝ้าต่อแถวเด้อแม่เฝ้าต่อแถวเด้อวันนี้เปิดแล้วเร็ว
สมุก โอ้ถ่ายรูป กับร้านหน่อยถ่ายรูปกับร้านหน่อย ถ่ายรูปหน่อยเออถ่ายรูปหน่อยเออพี่ถ่ายรูปเออเห็นไหม เออ โอเคครับบ๊ายบาย
นี่ เอาสอดแจ้งเอาผู้ใดสิอยู่สอดแจ้งเสียงได้จ้า แม่นบอกผู้ให้เสียงก่อนยันรับก่อนเด้อ <laughs> รุ่นนี้บ่แม่บ่มีแม่นว่าแม่ เลิศมากน่ารักที่สุดนะคะสวัสดีค่ะ